3. ธาตุสังยุต 1. นานัตตวรรค หมวดว่าด้วยความต่าง 1. ธาตุนานัตตสูตร ว่าด้วยความต่างแห่งธาตุ 85 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงความต่างแห่งธาตุแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ความต่างแห่งธาตุเป็นอย่างไร คือจักขุธาตุ ธาตุคือจักขุประสาท รูปธาตุ ธาตุคือรูปารมณ์ จักขุวิญญาณธาตุ ธาตุคือจักขุวิญญาณ โสตธาตุ ธาตุคือโสตประสาท สัทธธาตุ ธาตุคือสัทธารมณ์ โสตวิญญาณธาตุ ธาตุคือโสตวิญญาณ ฆานธาตุ ธาตุคือฆานประสาท คันธธาตุ ธาตุคือคันธารมณ์ ฆานวิญญาณธาตุ ธาตุคือฆานวิญญาณ ชิวหาธาตุ ธาตุคือชิวหาประสาท รสธาตุ ธาตุคือ รสารมณ์ ชิวหาวิญญาณธาตุ ธาตุคือชิวหาวิญญาณ กายธาตุ ธาตุคือกายประสาท โผฏฐัพพธาตุ ธาตุคือโผฏฐัพพารมณ์ กายวิญญาณธาตุ ธาตุคือกายวิญญาณ มโนธาตุ ธาตุคือมโน ธรรมธาตุ ธาตุคือธรรมารมณ์ มโนวิญญาณธาตุ ธาตุคือมโนวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าความต่างแห่งธาตุ ธาตุนานัตตสูตรที่หนึ่งจบ 2. ผัสสนานัตตสูตรว่าด้วยความต่างแห่งผัสสะ 86 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งผัสสะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งธาตุเป็นอย่างไร คือจักขุธาตุ โสตธาตุ ฆานธาตุ ชิวหาธาตุ กายธาตุ มโนธาตุ นี้เราเรียกว่าความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งผัสสะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ เป็นอย่างไร คือจักขุสัมผัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุธาตุ เพราะอาศัยโสตธาตุ เพราะอาศัยฆานธาตุ เพราะอาศัยชิวหาธาตุ เพราะอาศัยกายธาตุ มโนสัมผัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนธาตุ ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งผัสสะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุเป็นอย่างนี้ ผัสสนานัตตสูตรที่สองจบ 3. โนผัสสนานัตตสูตร ว่าด้วยธาตุที่ไม่อาศัยความต่างแห่งผัสสะ 87 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลายความต่างแห่งผัสสะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะ ความต่างแห่งธาตุเป็นอย่างไร คือจักขุธาตุ มโนธาตุ นี้เราเรียกว่าความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งผัสสะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะเป็นอย่างไร คือจักขุสัมผัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุธาตุ จักขุธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุสัมผัส มโนสัมผัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนธาตุ มโนธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนสัมผัส ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งผัสสะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะเป็นอย่างนี้ โนผัสสนานัตตสูตรที่สามจบ 4. เวทนานานัตตสูตร ว่าด้วยความต่างแห่งเวทนา 88 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลายความต่างแห่งผัสสะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะ ความต่างแห่งธาตุเป็นอย่างไร คือจักขุธาตุ มโนธาตุ นี้เราเรียกว่าความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งผัสสะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะเป็นอย่างไร คือจักขุสัมผัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุธาตุ จักขุสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุสัมผัส มโนสัมผัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนธาตุ มโนสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนสัมผัส ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งผัสสะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะ เป็นอย่างนี้ เวทนานานัตตสูตรที่สี่จบ 5. ทุติยเวทนานัตตสูตร ว่าด้วยความต่างแห่งเวทนาสูตรที่สอง 89 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งผัสสะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะ ความต่างแห่งผัสสะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งเวทนา ความต่างแห่งธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะ ความต่างแห่งธาตุเป็นอย่างไร คือจักขุธาตุ มโนธาตุ นี้เราเรียกว่าความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งผัสสะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะ ความต่างแห่งผัสสะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งเวทนา ความต่างแห่งธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะ เป็นอย่างไร คือจักขุสัมผัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุธาตุ จักขุสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุสัมผัส จักขุสัมผัสไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุสัมผัสสชาเวทนา จักขุธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุสัมผัส มโนสัมผัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนธาตุ มโนสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนสัมผัส มโนสัมผัสไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนสัมผัสสชาเวทนา มโนธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนสัมผัส ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งผัสสะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะ ความต่างแห่งผัสสะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งเวทนา ความต่างแห่งธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะเป็นอย่างนี้ ทุติยเวทนานัตตสูตรที่5จบ 6. พาหิระธาตุนานัตตสูตร ว่าด้วยความต่างแห่งธาตุภายนอก 90 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงความต่างแห่งธาตุแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ความต่างแห่งธาตุเป็นอย่างไร คือรูปธาตุ สัทธธาตุ คันธธาตุ รสธาตุ โผฏฐัพพธาตุ ธรรมธาตุ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าความต่างแห่งธาตุ พาหิรธาตุนานัตตสูตรที่6จบ 7. สัญญานานัตตสูตรว่าด้วยความต่างแห่งสัญญา 91 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งสัญญา ความจำได้ เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสังกัปปะ ความดำริ เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ความต่างแห่งฉันทะ ความพอใจ เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะ ความต่างแห่งปริลาหะ ความเร่าร้อน เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งฉันทะ ความต่างแห่งปริเยสนา การแสวงหา เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริลาหะ ความต่างแห่งธาตุเป็นอย่างไร คือรูปธาตุ ธรรมธาตุ นี้เราเรียกว่าความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ความต่างแห่งฉันทะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะ ความต่างแห่งปริลาหะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งฉันทะ ความต่างแห่งปริเยสนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริลาหะ เป็นอย่างไร รูปสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปธาตุ รูปสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปสัญญา รูปฉันทะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปสังกัปปะ รูปริลาหะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปฉันทะ รูปริเยสนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปริลาหะ ธรรมสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมธาตุ ธรรมสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมสัญญา ธรรมฉันทะเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมสังกัปปะ ธรรมปริลาหะเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมฉันทะ ธรรมปริเยสนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมปริลาหะ ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ความต่างแห่งฉันทะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะ ความต่างแห่งปริลาหะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งฉันทะ ความต่างแห่งปริเยสนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริลาหะเป็นอย่างนี้ สัญญานานัตสูตรที่7จบ 8. โนปริเยสนานานัตสูตร ว่าด้วยธาตุที่ไม่อาศัยความต่างแห่งปริเยสนา 92 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ความต่างแห่งปริเยสนา ความต่างแห่งปริลาหะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริเยสนา ความต่างแห่งฉันทะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริลาหะ ความต่างแห่งสังกัปปะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งฉันทะ ความต่างแห่งสัญญาไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะ ความต่างแห่งธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ความต่างแห่งธาตุเป็นอย่างไร คือรูปธาตุ ธรรมธาตุ นี้เราเรียกว่าความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ความต่างแห่งปริเยสนา ความต่างแห่งปริลาหะ ไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริเยสนา ความต่างแห่งฉันทะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริลาหะ ความต่างแห่งสังกัปปะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งฉันทะ ความต่างแห่งสัญญาไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะ ความต่างแห่งธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญาเป็นอย่างไร คือ รูปสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปธาตุ ธรรมสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมธาตุ ธรรมสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมสัญญา ธรรมปริเยสนา ธรรม ปริลาหะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมปริเยสนา ธรรมฉันทะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมปริลาหะ ธรรมสังกัปปะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมฉันทะ ธรรมสัญญาไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมสังกัปปะ ธรรมธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมสัญญา ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ความต่างแห่งปริเยสนา ความต่างแห่งปริลาหะไม่เกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างแห่งปริเยสนา ความต่างแห่งสัญญา ความต่างแห่งธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ โนปริเยสนานานัตตสูตรที่8จบ 9. พาหิระผัสนานัตตสูตร ว่าด้วยความต่างแห่งผัสสะเพราะอาศัยธาตุภายนอก 93 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นพระผู้มีพระภาค ความต่างแห่งสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ความต่างแห่งผัสสะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะ ความต่างแห่งเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะ ความต่างแห่งฉันทะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งเวทนา ความต่างแห่งปริลาหะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งฉันทะ ความต่างแห่งปริเยสนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริลาหะ ความต่างแห่งลาภะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริเยสนา ความต่างแห่งธาตุเป็นอย่างไร คือรูปธาตุ ธรรมธาตุ นี้เราเรียกว่าความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งลาภะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริเยสนา เป็นอย่างไร คือ รูปสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปธาตุ รูปสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปสัญญา รูปสัมผัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปสังกัปปะ รูปสัมผัสชาเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปสัมผัส รูปฉันทะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปสัมผัสชาเวทนา รูปปริลาหะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปฉันทะ รูปปริเยสนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปปริลาหะ รูปลาภะเกิดขึ้นเพราะอาศัย รูปปริเยสนา ธรรมสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมธาตุ ธรรมสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมสัญญา ธรรมสัมผัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมสังกัปปะ ธรรมสัมผัสสชาเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมสัมผัส ธรรมฉันทะเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมสัมผัสสชาเวทนา ธรรมปริลาหะเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมฉันทะ ธรรมปริเยสนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมปริลาหะ ธรรมลาภะเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมปริเยสนา ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ความต่างแห่งลาภะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริเยสนา เป็นอย่างนี้ พาหิละภัสชานัตตสูตรที่9จบ 10. ทุติยะ พาหิระภัสนา นัตตสูตร ว่าด้วยความต่างแห่งผัสสะเพราะอาศัยธาตุภายนอกสูตรที่2 94 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ผัสสะ เวทนา ฉันทะ ปริลาหะ ความต่างแห่งลาภะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริเยสนา ความต่างแห่งปริเยสนาไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งลาภะ ความต่างแห่งปริลาหะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริเยสนา ความต่างแห่งฉันทะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริลาหะ เวทนาผัสสะสังกัปปะ ความต่างแห่งสัญญาไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะ ความต่างแห่งธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ความต่างแห่งธาตุเป็นอย่างไร คือรูปธาตุ ธรรมธาตุ นี้เราเรียกว่าความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ผัสสะเวทนาฉันทะ ปริลาหะ ปริเยสนาความต่างแห่งลาภะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริเยสนา ความต่างแห่งปริเยสนาไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งลาภะ ปริลาหะฉันทะเวทนา ความต่างแห่งผัสสะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งเวทนา ความต่างแห่งสัญญาไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะ ความต่างแห่งธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา เป็นอย่างไร คือรูปสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปธาตุ ธรรมสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมธาตุ คือธรรมสังกัปปะ เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมสัญญา ธรรมปริเยสนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมปริลาหะ ธรรมลาภาเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมปริเยสนา ธรรมปริเยสนาไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมลาภะ ธรรมปริลาหะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมปริเยสนา ธรรมฉันทะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมปริลาหะ ธรรมสัพพสัชชาเวทนาไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมฉันทะ ธรรมสัมผัสไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรม สัมผัสชาเวทนา ธรรมสังกัปปะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรม สัมผัส ธรรมสัญญาไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมสังกัปปะ ธรรมธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมสัญญา ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งสัญญาเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ผัสสะ เวทนา ฉันทะ ปริลาหะ ปริเยสนา ความต่างแห่งลาภะเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริเยสนา ความต่างแห่งปริเยสนาไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งลาภะ ความต่างแห่งปริลาหะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริเยสนา ความต่างแห่งฉันทะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริลาหะ ความต่างแห่งเวทนาไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งฉันทะ ความต่างแห่งผัสสะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งเวทนา ความต่างแห่งสังกัปปะไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งผัสสะ ความต่างแห่งสัญญาไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะ ความต่างแห่งธาตุไม่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ ทุติยะพาหิระภัสนานัตตสูตรที่10จบ นานัตตวรรคที่1จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. ธาตุนานัตตสูตร 2. ผัสนานัตตสูตร 3. โนผัสนานัตตสูตร 4. เวทนานานัตตสูตร 5. ทุติยเวทนานานัตตสูตร 6. ภาริหธาตุนานัตตตสูตร 7. สัญญานานัตตสูตร 8. โนปริเยสนานานัตตสูตร 9. พาหิรภัสนานัตตสูตร 10. ทุติยพาหิรภัสนานัตตสูตร